สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านนะครับ บ่ว่าสิเป็นผู้ชมเก่า หรือ ผู้ชมใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาดูนะครับผม เอามื้อนี้ก็สิมาอัปเดตรถคันนี้นะครับ หลังจากเก็บงานไป บางส่วนแล้วนะครับ นี่สำหรับ เอ็น เค อาร์ นะครับหนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับ ปี สี่หกคันนี้นะครับผม ราคา สามแสนสองหมื่น บาทนะครับผม ถือว่า คุ้มค่านะครับ ได้เป็น ตัวหนึ่งร้อยสามสิบเทอร์โบนะครับพวงมาลัย power นะครับ แอร์เย็นนะครับผม สำหรับ หัวนี่บ่เคยเห็ดสีเลยนะครับ สำหรับหัวของเขานะครับรับประกันได้นะครับ นี่ สติกเกอร์กระจางไปแล้วนะครับสติกเกอร์นี่ เห็นไหมครับ ก็ ถือว่าเดิมบางครับได้เดิมบางนะครับสำหรับ ส่วนหัวนะครับบ่มีหม่องผุนะครับแต่ก็มี รอยบุบนิดนึงตรงนี้นะครับ นี่ สำหรับยางหน้าผมก็ได้ทำการเปลี่ยน ใหม่นะครับผม ยางหน้าเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผม ขนาดยางเจ็ดร้อยนะครับผม ขนาดยางเจ็ดร้อยขอบสิบหกนะครับ นี่ โฉมนี่ยังเป็นโฉม ตาแยกสีตาอยู่นะครับผม แต่ก็รอคมนะครับ รอคมนะครับ คัดสีออกเห็นไหมครับพี่น้องกะสี สดใสขึ้นมานะครับผม ผมก็ได้ทำการคัดให้ ไม่นะครับ นี่ส่วน หน้าผากเขาจะมีรอยนะครับผม มีรอยนะครับมีรอย แต่ว่าบ่บุบบ่หยังนะครับผม ห้อยแม่งเดี๋ยวเอิ้น ห้อยแม่งบินต่ำบ่ครับตรงนั้น เอาว่าใช่ปัญหานะครับผม เพราะว่า ผมขายนะครับ บ่เป็นตามสภาพนะครับก็เก็บงานไปเรื่อยๆขายไปน้ำนะครับ ราคาสามแสนสองกลับมาคุยกันได้นะครับผม เก็บงานไป ใกล้ที่สมบูรณ์แล้วนะครับผม ยางเปลี่ยนนะครับ ใส่ขวานะครับยางไม่ หนึ่งคู่นะครับ สีหัวฟังนี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ แต่มีแน่นิดนึงนะครับนี่เห็นปะ นี่นี่นี่ ร่องรอยนะครับผ่านการใส่งานมานะครับ คือรถบ่ทันได้เช็ดสีเลยนะครับผมกะ ถือว่า สภาพสีหัวมันกะ กายห้าสิบอยู่นะครับเฮาขัดเช็ดออกกะ อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในอยู่นะครับผม สีหัวนะครับบ่ถึงกับขี้ร้ายนะครับนี่ เรียกได้ว่าบ่มีสีปูแปดเปื้อนเลยนะครับนี่ หัวเขา เป็นรถเดิมจังหวัดอยุธยานะครับ เดิมจังหวัดอยุธยา ส่วนภายในหัวนะครับ นี่นะครับ นี่แผงประตูอยู่ครบนะครับผมก็ถ่ายไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งแล้วนะครับรถคันนี้ นี่ก็มาอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่ เบาะนะครับก็สิมีนิดนึงนะครับตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ห้อยได้มันหลุดออกนะครับผม นี่สวยนะครับ เลขไม่สองแสนนะครับคันนี้ ผมเปิดเบิ้งแล้วนะครับผม ไม่สองแสนกว่าโลนะครับแต่ว่าเบิ้งย่ำนี่มันไม่เห็นหรอกครับผม มันต้องเปิดไฟนะครับ เปิดไฟรี
ครับ
แผ่นเพดานนะครับ
ขอสวัสดีพี่น้องบ้านน้ำแพงนะครับ
นี่แผ่นเพดานนะครับผม
ครับตามที่ผมได้ประชาสัมพันธ์ไปในช่วงแรกนะครับเกี่ยวกับการประชุมนะครับคณะกรรมการ
นี่นะครับ
สมาชิกนะครับกองทุนเงินล้านนะครับ แต่เวลาแล้วนะครับ
เดี๋ยว เบิ้งฟังนั่นนะครับผม
ขอเชิญนะครับขอเชิญสมาชิกนะครับที่ กลุ่มเงินนะครับหรือว่าสมาชิก
ถามหนีแล้วครับผมเงินล้านครับบัดนี้
มาร่วมรับฟังนะครับแต่ว่ามีโครงการ
<laughs> เอา
เมื่อล้านโต นะครับ
แผงประตูนะครับอยู่ครบ
นะครับ ก็เลยสิเอา
สำหรับพื้นขั้นนี้ไม่ได้รื้อล่างนะครับเพราะว่าเช็คเบื้องแล้วสะอาดนะครับ
มา
แผ่นยางบ่ขาดเลยนะครับผม
มือนี้นะครับเป็นมือรุ่นกันแล้วนะครับไปข้างนอก
นี่นะครับ
มันมันเป็นการประชุมนะครับ สมาชิก
ผมสิปล่อยไว้เดิมๆตรงสีนะครับ
มาร่วมประชุม
นี่
นะครับ
ส่วนเรียงของเบาะนี่ตั้งว่ากันไหมนะครับตั้งขันสีเฮ็ดนะครับ
พัฒนาชุมชนนะครับมันก็จะได้ออกมา พบปะครับพี่น้องเฮานะครับกลุ่ม
นี่
กลุ่ม
เครื่องมือบ่บ่มีนะครับนี่ยางอะไรไอ้แม่แรงกับบ่มีนะครับ
นะครับ มันจะได้มา
สำหรับรถคันนี้นะครับเฮาซื้อมือสองเพิ่นมานะครับ
ที่เรียนมาเว่าให้ครับพี่น้องเฮาได้รับฟังเกี่ยวกับกลุ่ม
มันมาตามสภาพมันบ่มีมานะครับสิเฮ็ดจังไดนะครับ
นะครับขอเชิญ
แต่ว่า
คณะกรรมการทุกท่าน
ร้านยางมันก็หลายอยู่นะครับซุมื้อนี้
กรรมการ
คันแม่นว่า
นะครับเป็น
สิขันเองก็ขันยากก็ดีครับนี่ขันยางนี่
นะครับต้องมาประชุมทุกครั้งนะครับ
ถ้าสิเปลี่ยนเองจังซี่ก็
ครับผม
ยากอยู่นะครับ นี่ เอา มาเบิ่งส่วนของตู้นะครับ ก็ได้สาดสีนะครับ เป็นสีกันสนิมสีบอลเงินนะครับผม สาดให้ก็ดูดีขึ้นมากนะครับผมดีกว่าบ่เห็ดนะครับผมมานะ นี่สภาพตู้สิบบานนะครับ เปิดได้รอบขั้นนะครับสำหรับตู้เขา สำหรับตู้นะครับ คัดซี่นะครับ ว่ามีหม่องติเลยนะครับ คัดซี่เขานี่ มาดูได้นะครับมาเบิ่งได้นะครับ ล้างทำความสะอาดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับประมาณนี้นะครับผม ฝนกระตกนะครับหัวกระเซ้านะครับ เออ เบิ่งภายในตู้นะครับ ภายในตู้นะครับ ตู้กะ สวยงามเลยนะครับ บ่มีหัวนะครับตู้บ่มีหัว สำหรับภายในตู้นะครับแต่ว่าลูกยางก็มีซึกนะครับมีซึกบางนะครับลูกยาง ลูกยางไอ้ กันน้ำนะครับก็มีแน่ธรรมดานะครับ
รีวิวดังเนี่ย ยังรีวิวคือเป็นแบบนี้ หนัก
เป็นวัดละ ไข่เป็นวัดดิ เอาเปิดตู้ให้เบิ่งนะ
เปิดตู้ใส่
เปิดทางข้างเลย ไอ้พอดีมีตัวซอยพวน สวยสำคัญนะครับฝรั่ง ฝรั่งว่าซอยรีวิวนะครับนี่ เอาเปิดเปิด
เปิดบ่เป็น
เปิดว่าเป็นอีกนะครับ เอา
นี่มันต้อง
เอาติดสีละ
เปิดไว้ไว้นี่นี่กิน
เปิดได้กูเปิดอยู่
เปิดบ่ได้นี่
เอาแนวลอกออกได้ไหม
อันนี้มาเคาะอันนี้มาเคาะ
นี่ไหมยังที่เปิดว่าได้ไหม
เอาทำคือบ่
โอ้ เอานะครับ ลักษณะการเปิดตู้ออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่
หัวบ่นี่
หัวหัวดิ
นี่
ผืนยางงามไปเห็นไหมครับ สวยกิ๊บฟังนั่นกับเปิดได้คือกันเอาเปิดทางนี้เบิ้งมา น้องพิมพ์หลบเร็ว
นี่ขาเปิดแล้วนะพิมพ์ผ้าห้อง
<laughs> มันติดสีนะครับ ไปพ่นสีมาเมื่อวานนี้นะครับนี่ ฮึบ ฮึบเนี่ยพับได้พร้อม พับพับบานเข้ามาเออพับบานเราดึงออกไป เออ
ครับครับ
นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
พ่ออันนี้พับได้ไหม
พับได้เหมือนกัน เปิดได้รอบด้านนะครับผม เปิดได้รอบด้านเลย นะครับ
ฟังไหม
สำหรับพื้นนะครับ ไม่เต็มทุกแผ่นนะครับ
แถมฟรียางอะไรสองเส้นครับ
บ่แถมครับอันนี้เสียวไว้ครับ
เอาสิ เพราะว่ามันแถมเลย
อันนี้เสียวลงไว้ครับ อ๋อผู้ใดโทรมาอีกวะเนี่ย
เดี๋ยวพึ่งครับ
ฮะ
รีวิวมันสุดก่อน
โอ้ เอาว่าหลับกับว่าหลับครับ โอ้ อันนี้เสียดไปเอาปิดบานปิดปิด หายากนะครับเป็นตู้สิบบานแบบนี้นะครับ รถตู้สิบบานนะครับ หกล้อขนาดเล็กนะครับเอาไปขายของเปิด ข้างขายเลยได้นะครับนี่ตลาดนัด
อืม ตลาดนั่นติดพอ
แม่น
เอ้ยอยากขายด้วย
เออ
อยากขาย
เออ เป็นหันหมอลำก็ได้เด้อ๋อสมมติว่าไปเปิดไปเปิดกันบ่ล่ะ ไปเปิด เปิดตู้ออกกันบ่ล่ะเอาวันนี้ก็เต้นมาเนี่ย เอาเด้อนางเด้อนะครับเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเห็นบ่ครับผม
เดี๋ยวเด้งดีกว่า
ลงมาลงมา เออเอา ให้ให้พี่น้องเบิ่งเรียนไว้น้ำกันนะครับบ่ซื้อกับว่าเป็นยังนะครับ เบิ่งเป็นความรู้นะครับผมว่ามันเป็นตู้สิบบานพิเศษนะครับรถคันนี้ นี่ สีแห้งไป สีวัด นี่นะครับ ยางหลังกับพ่อใส่ได้นะครับยางอะไรอยู่ครบนะครับโคนกัดสอดกัดซี่นะครับ เอายกหัวเบิ่งกันเอา อาเทีย พี่น้องหัวก็เขามาเบิ่งไหม เฮ้บ โอ้อาเสียครับเสียขาด ไอ้ ไอ้ นี่นะครับ เครื่องยนต์นะครับ
โอ้เครื่องคือแห้งดีเหรอวะ
เครื่องบรัวซึมนะครับนี่ สำหรับเครื่องยนต์ ซี เอช จี หนึ่ง นะครับนี่ นี่แผ่น พื้นนะครับมอมีผุนะครับ แบบที่ สวยงามนะครับอาจจะมีสี สีสางพ่นๆเลยออกมานิดนึงนะครับนี่
ทาง ทางสีเรา
นี่ มุมหัวด้านบนนะครับ นี่ตรงนี้นะครับนี่ ห้อยหมวกนะครับนี่หมวกเขานะครับนี่ ให้ไปน้ำเลยนะครับแต่ว่าผมบ่ใส่ครับ ผมบ่อยากใส่หมวกว่ามักใส่หมวกครับ หมวก พี่น้องอยากเอาไปเฮ็ดสี เอาไปน้ำได้เลยนะครับผม แต่คันผมไปเฮ็ดมันก็ เพิ่มค่าขึ้นไปอีกนะครับนี่เบิ้งเครื่องฟังนี่นะครับ กระปุก power กระปุกน้ำนะครับ เทอร์ไอเทอร์โบนะครับนี่เทอร์โบ แอร์คอมแอร์นะครับแอร์เย็นแล้วนะครับผม แอร์ผมก็เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วครับ เช็ครั่วนะครับเช็ครั่วแล้วก็ ทำการเติมน้ำยานะครับเย็นแล้วนะครับบัดนี้ ท่อยางตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดิมทีมัน แตกนะครับตัวนี้แต่มันขาดนะครับ ท่อยางนะครับ สวยนะครับบานนี้
พี่เล็กแฉลงก็พี่ที่มันก็พอให้กูว่า
เบิ้งนะครับผม ตู้ ฟังนี่นะครับยางฟังนี่ ขัดซี่ฟังนี่นะครับ เห็นไหมครับ ขัดซี่นี่ถือว่า สวยงามเลยนะครับ เต็มร้อยนี่ได้เลยครับเก้าสิบนะครับขัดซี่เขา รับประกันนะครับบ่มีผุบ่มีหักนะครับ ตรงเล็กข้านเล็กนะครับ ตรงเล็กข้านเล็กนะครับ กับเรือนะครับเรือเช็คไฟนะครับ เพราะว่าไฟถ้า อันบนก็ออกอยู่นะครับแต่ว่าพ่นทับไปเลยผมสิเปลี่ยนอันใหม่นะครับ สิไล่เช็คไฟให้นะครับ เอาฟังเสียงเครื่องกันอีกจักรอบหนึ่งนะครับ เอาสตาร์ทเป็นไง
ที่ว่างไป
อ่างวะ ตักเดียวนะครับติดนะครับ นี่ เอาไปเบื้องทางกันนะครับ เห็นไหมครับผม ว่าไม่อายนะครับ ในวัดนี่ขาวจั่วเลยนะครับ ว่าไม่อายนะครับผม น้ำบ่ไม่ฟองอากาศนะครับผม นี่นะครับ สำหรับระบบน้ำนะครับ รับประกันว่าเครื่องดีแน่นอนนะครับผมเครื่องดีคัดซีสวยนะครับผม เบิ้งควันปลายทอนะครับ รถบ่มีควันขาวนะครับ บ่มีควันขาวควันดำนะครับ นะครับผม เป็นเครื่องที่ผมชอบมากๆนะครับเครื่องตัวนี้นะครับ คันเป็นเครื่องตัวนี้นี่ผมสิมักนะครับเพราะว่าสิเป็น เอ็น พี อาร์ เอ็น เค อาร์ นะครับมันสิอยู่ใน เครื่องตัวนี้มันสิอยู่ใน รถ เอ็น เค นะครับกับรถ เอ็น พี นะครับสิมี อยู่สองตัวนะครับ รหัส ซี เอช จี นะครับผม มีอยู่แค่นั้นนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผม เบิ่งเป็นทางเลือกนะครับ เพื่ออยากได้ไปใส่งานนะครับ หรือ หรือบ่เอาตู้ก็ได้นะครับขันบ่เอาตู้ก็มาคุยกันได้นะครับถอดตู้ออกให้ได้นะครับ ขันที่เอาไปเฮ็ดเป็นพวกรถดูดซ่วมนะครับ พี่น้องก็มาซื้อไปเฮ็ดหลายนะครับเพราะว่า ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับมีแอร์มีหยังครบนะครับ มันก็จะ อัปเกรดรถเฮาขึ้นมานะครับว่า เป็น รถที่เพิ่มความสะดวกสบายนะครับกำลังแรงม้าสูงแน่นะครับผม ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ สำหรับ เบอร์โทรกะ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์นะครับ สามารถโทรคุยสอบถามได้นะครับผม เป็นไปได้อยากให้มาเบิ่งรถตัวจริงนะครับผม ว่า สมกับราคาที่ขายบ่นะครับผม รถก็อยู่ที่มหาสารคามนะครับผม อำเภอเมือง นะครับ จังใดก็โทรมาสอบถามกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ